ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Channel ชีวิตจริง ออนทัวร์ พื้นที่หน้างานบริเวณประเพณีไตใหญ่ก็เริ่มขึ้นแล้ว ก็จะสังเกตเห็นการรวมตัวของพี่น้องไตใหญ่แต่ละป๊อบ เชิญชมครับผม
မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဝႃႈလႆႈဝႃႈလႆႈၵေႃႈ လႆႈႁွင်ႉၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ဝႃႈလႆႈသဵင်ၼမ်လီၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈႁွင်ႉၵႂႃႇလႄႈ ၶိုၼ်းပိူၼ်ႈၸိုဝ်ႈၶွင်သေၵမ်းၼႆႉၼေႃႈ။ တၢင်းသူ
เดี๋ยวก่อน